สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มนะคะ และก็มุมมองทองคำในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ วันอังคารที่ สาม ตุลาคมค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวานนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ sell ทองกันลงมานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใครอยู่ใน Telegram นะคะ ก็จะเห็นใช่ไหมว่าฟิล์มเนี่ยส่งแผนให้ทุกคนเนี่ยเทรด sell ใช่ไหมคะ บอกเลยว่าปลายไส้นะคะ ปลายไส้มากๆนะคะ ส่งเอ่อสัญญาณนะคะให้ทุกคนเทรดนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งแปดสามเก้า หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะคะ แล้วโอ้โหบอกเลยว่าปลายไส้กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะทุกคน พอติดไม้ปุ๊บเนี่ยราคาทุบลงมาแรงมากเลยนะคะ แล้วก็ ที พี กันไปสวยๆจุกๆเลยนะคะ และเปิดกราฟมาเช้าวันนี้นะคะ พิมก็เห็นเลยว่าโอ้โห มันลงไปเยอะมากเลยนะ จากจุดที่เรา sell กันเมื่อวานนะคะ ลงไปแบบโอ้โห แทบจะไม่โงหัวขึ้นมาเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครได้ถือรันกำไรต่อนะคะ พอร์ตน่าจะบวกกันแบบปังๆจุกๆแน่นอนเลยนะคะอ่ะนะคะอ้อก่อนที่จะเริ่มวางแผนเทรดทองนะคะ วันนี้เนี่ยพิมมีข่าวล่ามาแรง และก็รุนแรงมากๆด้วยนะคะ ที่จะมาบอกทุกคนค่ะ วันนี้เนี่ยพิมตื่นเช้าขึ้นมานะคะ เจอข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะคะ ที่บอกเลยว่ามันไม่ได้กระทบแค่เทรดเดอร์ แต่มันกระทบคนไทยทุกคน นั่นก็คือข่าวค่าเงินบาทนะคะ ที่อ่อนค่าลงมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ โอ้โห คือแบบมันอ่อนมากเลยนะทุกคน แล้วฟิล์มก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้วอะ เราต้องทำอะไรบางอย่างที่มันต้อง action มากกว่านี้ทุกคน ค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยมันส่งผลยังไง ฟิล์มเล่าให้ฟังดูคร่าวๆแบบนี้แล้วกันว่า ถ้าเกิดว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนค่าไปกว่านี้ มันหมายความว่าเงินที่เรามีอยู่เนี่ย เงินที่เราอยู่ในธนาคารเนี่ย มันมูลค่าจะลดลงค่ะ เก็ตปะ เงินอ่อนเงินเฟ้อ มูลค่าเงินมันจะลดลง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราให้เงินเนี่ยมันนอนอยู่ในธนาคารนิ่งๆเนี่ย มันมีแต่จะขาดทุนนะทุกคน เพราะฉะนั้นค่ะ ด้วยความที่เป็นเทคนิคอย่างเรานะคะ เรามีเทคนิคอลใช่ไหมคะ ที่เราสามารถที่จะวิเคราะห์กราฟได้ ฟิล์มก็เลยเปิดกราฟดูว่าเงินบาทกับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย กราฟ กราฟ ยู เอส ดี ไทยบาทนะคะ ฟิล์มเปิดขึ้นมาดูแล้วก็ดูซิว่ามันจะอ่อนไปถึงไหน พอฟิล์มเปิดกราฟมานะทุกคนตกใจมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเห็นเลยตามเทคนิคอลที่เรา อ่า สามารถที่จะวิเคราะห์ได้เนาะ ฟิล์มเห็นเลยว่าเงินบาทเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนไปอีกกว่านี้อีกนะ วันนี้อยู่ สามสิบเจ็ด ใช่ป่ะ มันมีโอกาสที่จะอ่อนไปถึง สี่สิบ มีโอกาสที่จะอ่อนไปถึง สี่สิบสอง ด้วยค่ะ ฟิล์มก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วเรื่องนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับรู้และต้องมี action อะไรบางอย่างเกิดขึ้นไม่งั้นเนี่ยคุณขาดทุน แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไป สี่สิบ บาทเนี่ย คุณจะขาดทุนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ จากเงินที่คุณมีอยู่ปัจจุบันนะคะ และถ้ามันอ่อนไปถึง สี่สิบสอง นั่นประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ที่คุณจะขาดทุน มันไม่ได้แล้วนะทุกคน ในโลกของการเงินเนี่ย ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมว่า ความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่เราไม่เสี่ยงอะไรเลย คือการที่เราให้เงินเนี่ยมันนอนนิ่งๆอยู่ในธนาคารนั่นแหละ การที่เราไม่ลงทุน ไม่เสี่ยง ไม่รับความเสี่ยงอะไรเลย นั่นแหละเสี่ยงที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะฟิล์มก็เลยโพสต์ลงไปในเพจของฟิล์มนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามเพจของฟิล์มนะคะ ฟิล์ม Bravo โค้ชฟิล์ม ใครเทรดทองมากองกันตรงนี้นะคะ ชื่อเพจยาวนิดนึงนะคะ ลอง search ดูเป็นภาษาอังกฤษนะคะ F I L M ฟิล์ม Bravo นะคะ นั่นแหละทุกคนลองไปอ่านโพสต์ที่ฟิล์ม โพสต์ไว้นะคะว่า เฮ้ย พอเราเห็นแบบนี้แล้วอะเราสามารถที่จะ action อะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ฟิล์มจะเล่าให้ทุกคนฟังด้วยละกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเปิดกราฟกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาดูกราฟด้วยว่า ยู เอส ดี ไทยบาทเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง แล้ววิเคราะห์ทางเทคนิคให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันมีโอกาสที่จะอ่อนไปถึงไหน โอเคไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ มาค่ะทุกคน อันนี้คือกราฟ ยู เอส ดี ไทยบาทนะคะ Time Frame Month นะคะ ใหญ่สุดและ Time Frame Month ทุกคนเห็นป่าวว่า ดูเทรนด์ก่อนเลยอันดับแรกนะคะ เทรนด์มันเป็นยังไงคะทุกคน นี่นะคะ ฟิล์มแบบวิเคราะห์เหมือนเหมือนวิเคราะห์ทองคำเลยนะ ทุกคนดู ยก high ยก low ยก high ยก low สนุกสนานเลย แล้วล่าสุดมาเด้ง demand นี้เห็นไหมคะ เด้ง demand ขึ้นมาแล้วจ้า บอกเลยนะว่าเทรนขาขึ้นแบบนี้มีโอกาสที่จะทำ new high เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะ ซึ่ง new high ตอนนี้ที่มันอยู่นะคะ มันอยู่ที่ราคาประมาณ สามสิบแปด บาทนะคะ ถ้ามันขึ้นทำ new high นะ โอ้ มัน มันไปแน่ทุกคน แล้วเรามีความรู้เรื่องของ Fibo ใช่ไหม อันน่ะ กลาง Fibo เล็กน้อย ดูซิว่ามีโอกาสจะไปถึงตรงไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าไปถึงค่า Fibo ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะ ทุกคนลองดูว่าราคาเท่าไหร่ สี่สิบ บาทจ้ะ สี่สิบ บาทนะคะ มีโอกาสไปถึงแน่นอน และมีโอกาสที่จะยืดไปมากกว่านั้นด้วยซ้ำ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ อยู่ที่ สี่สิบสอง บาท ฟิล์มเลยบอกว่าเนี่ยมันมีโอกาสนะที่มันจะไปถึงอ่ะ สี่สิบ บาท สี่สิบสอง บาทอ่ะ คุณจะขาดทุนทันที แปดถึงสิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกไงบ้างคะ รู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ฉันจะต้องทำอะไรบางอย่างไหม หรือคุณยังรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ <laughs> มีไหมคะ คุณเป็นคนประเภทไหนแบบไม่เสี่ยงอะไรเลย กับ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ฉันต้องมีความ มีความรู้และต้องลงทุนแล้ว เพราะไม่งั้นเนี่ยเงินฉันมันลดลงทุกๆวันแน่นอน คุณเป็นคนประเภทไหนคะ ฟิล์มเป็นประเภทที่แบบไม่ได้แล้ว พอเห็นแบบนี้เรามีความรู้ เรามีความรู้ในการลงทุนอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้น เราจะให้เงินมันนอนนิ่งๆอยู่ในธนาคารไม่ได้แล้ว เราต้องเรียกมันออกมา มาทำงานหนู ออกมาลูก ออกมา <laughs> มาทำงานหน่อยนะคะ ช่วยหน่อยนะคะ ซึ่งที่ฟิล์มแชร์ลงไปในเพจตัวเองอะ ฟิล์มทำอยู่ สาม วิธีง่ายๆนะคะ วิธีที่หนึ่ง เราทำอยู่แล้วทุกวันคือเราเทรด ถูกต้องไหมคะ เราเทรดเนี่ยกำไรวันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับฟิล์มเนี่ยมันง่ายมากตอนนี้นะคะ สำหรับมือใหม่ฟิล์มว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะเป็นอะไรที่เฮ้ยทุกคนทำได้แล้วมัน มันง่ายอะแค่ทุกคนตามสัญญาณเทรดใน Telegram นะฟิล์มเชื่อว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะทุกคนทำได้นะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีความรู้เรื่องการเทรดลองเริ่มมาศึกษาเรื่องการเทรดเพราะว่าการเทรดเนี่ยมันเป็นการใช้ leverage ที่ทำให้เราสามารถที่จะหาเงินได้เยอะในเวลาที่สั้นใช้เงินทุนที่น้อยด้วยนะคะใครอยากเริ่มเรียนรู้นะคะ Bravo เรามีความรู้ฟรีตลอดเวลาอันนี้เป็น short term นะคะเป็น active ที่เราสามารถที่จะหาเงินได้ในแต่ละวันนะคะแต่ก็ไม่แนะนำนะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยแบบเฮ้ยโค้ชบอกว่าการเทรดมันช่วยได้นะเข้ามาถึงไม่มีความรู้อะไรเลยกดเทรดอันนี้ก็ไม่ได้ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่มีความรู้เนี่ยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนอกจากไม่ได้แล้วนะคุณอาจจะติดลบวันละหลายสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เพราะฉะนั้นความรู้สำคัญมากนะคะนี่คือข้อหนึ่งของฟิล์มคือการเทรดเป็น day trade สองนะคะฟิล์มจะแลกเงินไทยไปเป็น ยู เอส ดอลลาร์ถือ ยู เอส ดอลลาร์แทนเงินไทยค่ะสิ่งที่ง่ายที่สุดที่ฟิล์มทำคือฟิล์มฝากเงินเข้า XTB เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า XTB เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมในการฝากเงินเมื่อวานเนี่ยฟิล์มเพิ่งฝากไปนะเพราะว่าอย่างที่ฟิล์มบอกเนาะฟิล์มทยอยฝากเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้มันมีหุ้นต่างประเทศที่เราจะซื้อได้ถ้าเกิดว่าเรามีเงินเหลือแล้วเฮ้ยตอนนี้ rate มันโอเคเราก็ฝากมาเรื่อยๆนะคะเมื่อวานฟิล์มก็ฝากฝากเมื่อวานวันนี้กำไรแล้วนะจ๊ะเพราะว่ามันมันขึ้นแบบอ่ะเนี่ยถ้าดูกราฟ day นะถ้าดูกราฟ day เห็นปะบวกแล้วนะจ๊ะ บวกแล้วนะจ๊ะจากเมื่อวานนั่นแหละทุกคนทยอยฝากได้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดใครจะถามฟิล์มว่าราคาไหนดีที่สุดในการฝากนะเราวิเคราะห์ทางเทคนิคเนาะเราจะเจอว่าตรงนี้ค่ะราคาสร้าง demand เอาไว้แถวแถวราคา สามสิบห้า สามสิบหก บาทแต่ฟิล์มจะบอกอย่างนี้ว่ามันอาจจะย่อหรือไม่ย่อก็ได้ไงเพราะตอนนี้มันยก low มาแล้วทุกคนมันอาจจะไปแบบนี้เลยก็ได้ไปก่อนค่อยย่อค่อยขึ้นแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นนะฟิล์มก็เลยอยากจะแนะนำว่าเติมไว้ก่อนทยอยเติมไว้ก่อนไม่ได้แบบเอ้ยเอาเงินทั้งหมดที่มีในธนาคารมาเติมนะอันนั้นก็ไม่ไม่ใช่การลงทุนที่ดีถูกต้องไหมคะทยอยเติมค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันลงมาที่สามห้า สามหกเนี่ยฟิล์มจะเติมอีกแน่นอนนะคะเป็นจุดที่สวยมากๆในการเติมนะคะเพราะว่ามันสร้าง demand เอาไว้นั่นเองนะคะมันอาจจะขึ้นไปก่อนก็ได้แล้วค่อยย่อนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้เติมไว้ก่อนหรือมันอาจจะย่อก่อนเฮ้ยถ้าเป็นแบบเนี้ย work เลยนะคะเติมเลยนะตรงนี้นะคะจริงไม่ได้แนะนำการลงทุนนะฟิล์มแค่แชร์ว่าฟิล์มทำยังไงโอเคไหมคะซึ่งทุกคนจะทำตามหรือไม่ทำตามอะไรก็แล้วแต่เป็นการตัดสินใจของแต่ละคนนะคะเนี่ยฟิล์มมองไว้ประมาณนี้นะคะวิเคราะห์ทางเทคนิคไว้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็ลองตัดสินใจดูนะคะลองเอาข้อมูลที่ฟิล์มมีให้เนี่ยลองเอาไปประกอบดูแล้วก็ลองหาข้อมูลด้านอื่นๆด้วยนะคะในการประกอบการตัดสินใจการลงทุนของคุณโอเคไหมคะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนควรอะไรนะ <laughs> นั่นแหละนะคะควรอะไรไม่ดื่มเกินวันละสองขวดไม่ใช่นะคะนั่นแหละควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะคะฟิล์มไกด์ทุกคนได้ว่าเออแนะนำให้ได้ว่าตัวเองอะทำยังไงแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนชอบทุกคนเห็นแล้วเออเป็นทางเลือกที่ดีนะก็สามารถที่จะไปปรับใช้ของตัวเองได้โอเคไหมคะอันนี้คือทางที่สอง ฝากเงินเข้า XTB ค่ะ ก็คือเป็นการแลกไทยบาทเป็น ยู เอส ดี เอาไว้นะคะ ฝากถอนนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ฝากเนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมเลย ฝากหนึ่งเหรียญก็ฝากได้ แต่เวลาถอนเนี่ยขั้นต่ำห้าสิบเหรียญนะคะ คือต่ำกว่าห้าสิบเหรียญถอนได้ไหมถอนได้ แต่จะมีค่าธรรมเนียม โอเคไหมคะ ฝากไม่มีค่าธรรมเนียม แต่ถอนห้าสิบเหรียญขึ้นไปจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ สำหรับ XTB เนาะ พิมมองว่าเฮ้ยมันสะดวกมาก แล้วก็เป็นวิธีการแลกเงินที่ง่ายที่สุด แล้วแลกเข้ามาในพอร์ตอะ เราลงทุนได้ต่อเป็น short term เราก็เทรด day trade ไป เป็น long term เราเทรดหุ้นต่างประเทศได้ ซึ่งหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็จะอยู่ในข้อสามที่พิมจะทำนะคะ ในการไม่ให้เงินเรามันลดลง ข้อสามคือการซื้อหุ้นต่างประเทศค่ะ ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะมากเลยที่ XTB เขาเพิ่ง launch ผลิตภัณฑ์ที่เป็น real stock ขึ้นมานะคะ การลงทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะที่ทำให้เราสามารถชนะเงินเฟ้อได้ทุกคน เพราะอะไร ทำไมถึงเลือกหุ้นต่างประเทศนะคะ เพราะทุกคนลองดูกราฟสิ หุ้นต่างประเทศเนี่ยเมื่อวานฟิล์มพาดู ใครยังไม่ได้ดูไปย้อนดูนะคะ ของคลิปเมื่อวาน Apple เนี่ยหุ้นขึ้นอย่างนี้แล้ว เป็นเทรนขาขึ้นสวยมาก ในทางกลับกันลองมาเปิดดูหุ้นไทยค่ะ อีกาบินผ่าน <laughs> มันแบบ มันแบบสวิงอยู่แค่เนี้ย แล้วแนวโน้มมักจะเป็นขาลงด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นฟิล์มก็เลยมองว่าหุ้นต่างประเทศเนี่ยมีแนวโน้มในการเติบโตมากกว่า รวมถึงเวลาเราซื้อหุ้นเนาะ นอกจากที่เราจะได้ อ่า อัตราส่วนที่มันต่างไปแล้ว กำไรจากราคาหุ้นที่มันสูงขึ้นแล้วอะ เรายังได้ปันผลด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ฟิล์มเชื่อว่าแค่ แค่ทุกคนทำสามข้อนี้นะคะ คุณชนะเงินเฟ้อแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเงินมันจะอ่อนไปอีกเท่าไหร่นะคะ โอเคไหม เทรดเป็น day trade นะคะ แลก ยู เอส ดี ถือไว้ แล้วก็ลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะ ฟิล์มทำแค่นี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เออ ทุกคนเห็นว่า เฮ้ย เป็นแนวทางที่ดีนะคะ ก็สามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้ แต่อย่าลืมนะคะ ฟิล์มย้ำอีกทีนะคะ ทุกการลงทุนต้องมีความรู้ โอเคไหมคะ อ่ะ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทองคำกันนะคะ โอ้โห เมื่อวานก็มีเรื่องพูดให้ยาวเลยนะคะ กว่าจะดูทอง วันนี้ก็มีเรื่องพูดอีกนะคะ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆอ่ะ มันคือไม่ได้มาขายของหรืออะไรเลยนะ แต่มันสำคัญกับทุกคนจริงๆ แล้วฟิล์มเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าสิ่งที่ฟิล์มพูดอ่ะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้ว เฮ้ย มีประโยชน์ พิมพ์มาบอกหน่อยนะว่ามีประโยชน์ โอเคไหมคะ แล้วก็อย่าลืมนะว่า action สัก action หนึ่งอ่ะที่เราจะทำอ่ะคืออะไรนะคะ ลองเอา เอา เอากลับไปคิดดูนะ ฟิล์มมาแบบดึง ดึงทุกคนนิดนึงว่า เฮ้ย นี่นะ ตอนนี้มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่นะ แต่คุณจะ action หรือไม่ action อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ อ่ะ มา มาดูทองคำกันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกราฟทองคำที่ฟิล์มวางแผนเทรดเอาไว้เมื่อวานใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวดู time frame สี่ชั่วโมงก่อน นี่ ที่วางแผนเทรดไว้เมื่อวานเนี่ยมีสองจุดใช่ไหมคะ ที่เรารอเทรด sell กันอยู่ ก็จะมีจุดนี้เส้นสีส้มนะคะ ที่เป็นแนวต้านนะคะ แล้วก็มี supply ตรงนี้ แต่ทุกคนเห็นไหมว่าแรงซื้ออ่ะ แทบจะไม่มีเลย แรงซื้อน้อยมากๆนะคะ ไหลลงต่อเนื่องมากๆ มาไม่ถึงจุดที่เรารอ sell ที่ฟิล์มวางแผนให้ในคลิป แต่มันมาไม่ถึงก็จริง แต่มันสร้าง supply ใหม่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งมันก็เป็นจุดที่ฟิล์มส่งสัญญาณให้ทุกคนเทรด sell นั่นแหละนะคะ มันคือจุดนี้ค่ะ ใน time frame เอ็ม สามสิบ เนี่ยจะเห็นชัดเลย นี่ มาจ้า นี่จ้า ทุกคนเห็นไหมจ้า ราคาเนี่ยมันทะลุแนวรับนี้ลงมา แนวรับแถวแถวราคา หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ตรงนี้นะ เห็นไหม จากที่มันเด้งตรงเนี้ย อันนี้คือแนวรับ แล้วมันทะลุลงมาได้ เพราะฉะนั้นจากแนวรับเนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวต้านค่ะ นอกจากแนวต้านราคาสร้าง supply ที่แข็งแรงเอาไว้ให้เราด้วยเห็นไหม แท่ง imbalance ทุบลงมาแข็งแรงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละเป็นจุดที่เราอะเข้าเทรด sell กัน ง่ายไหม จริงๆการเทรดทองมันง่ายมากเลยเนาะ ดูเทรนให้เป็น หาแนวต้านให้เจอ หา supply ให้เจอ แล้วรอเทรดในโซน จบค่ะ นี่เลยค่ะ เมื่อวานจุดที่พิมพ์ส่งสัญญาณเนาะ ตรงนี้เลยนะคะ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ นะคะ แล้วเห็นไหมว่าราคาเนี่ยขึ้นมาแตะปุ๊บ เททันทีนะคะ เก็บกำไรกันไป โอ้โห สวยงามนะคะ เป็นพันจุดเลยนะคะ และเห็นป่ะว่า โอ้โห ตื่นเช้ามาวันนี้ยังลง ยังไหลต่อเนื่องอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะ buy นะคะ อย่างที่พิมพ์บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าถ้าเราจะ buy อ่ะ เราต้องรู้นะว่าเราสวนเทรนอยู่ แล้วเราต้อง buy ในจุดที่ใช่ เก็บกำไรสั้นๆก่อนนะคะ มีนักเรียนหลายๆคนก็ buy นะคะ เมื่อวานเห็นปะ หนึ่งแปดสามหนึ่ง เนี่ยที่พิมพ์บอกว่ากลางทางเนี่ยอย่าพึ่งนะ ถ้าจะ buy เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยให้มันลงมาแถวๆ สามหนึ่งสามศูนย์ นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ในการเทรดสวนเทรนอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะเทรดได้ เก็บกำไรสั้นๆ เห็นไหม เทรด buy ขึ้นมาเจอ supply ปิดกำไรแล้วนะคะ ลงมาอีกทีนึงอ่ะเนี่ยแถวแถวสองเจ็ดสองแปดนะคะ นักเรียนก็ buy กันขึ้นมาอีกหนึ่งรอบอ่ะ เก็บกำไรกันไปสั้นๆ เห็นไหม มันสามารถที่จะเทรดได้ทั้ง buy ทั้ง sell แหละ แต่สำหรับมือใหม่นะ พิมพ์อยากให้ทุกคนเน้นเทรดตามเทรนมากกว่า ไม่อยากให้สวนนะคะ คือถ้าสวนเนี่ยต้องเก็บสั้นๆจริงๆ แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันคุ้มค่าที่เราจะเสี่ยง โอเคไหมคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ ราคาเนี่ยจุ่มลงมาใน demand เรื่อยๆแล้ว แต่ทุกคนก็จะเห็นว่าแรงซื้อเนี่ยยังไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพิมพ์มาดู time frame day ก่อน อ่ะ day ตอนนี้นะคะ นี่ราคาเริ่มเข้า demand นี้แล้วนะคะ เข้าแล้วแหละตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็โอ้โห time frame day เนี่ยแดงเถือกกันมาติดต่อกันเป็นสัปดาห์เลยนะคะ ยังไม่มีแท่งเทียนกลับตัวไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นอยู่ใน demand ก็จริง แต่ให้ระมัดระวังในการ buy ก่อน โอเคไหมคะ หน้าเทรด sell ยังได้เปรียบค่ะ โอเค สี่ชั่วโมงนะคะ เหมือนกันค่ะ หน้าเทรด sell ยังได้เปรียบนะคะ โซนนะคะ supply zone ที่เราเห็นชัดเจนนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็ยังไม่เห็นอะไรชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังคงจะเป็นเนี่ยแผนเดียวกับเมื่อวานนะคะ หนึ่งแปดห้าเจ็ด หนึ่งแปดห้าแปด ตรงนี้เส้นสีส้มนะคะ แล้วก็ supply ด้านบนแถวๆ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะคะ ยังเป็นจุดหลักนะคะ ที่ฟิล์มมองว่าถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาเนี่ยเราจะ sell แต่ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าโหแรงขายมันเยอะมากเลยนะคะ เราก็จะย่อย time frame ลงไปดูอีกนะคะว่ามี supply ใน time frame เล็กๆ บ้างไหมนะคะ ในวันนี้เนี่ยฟิล์มก็จะเห็นโซนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นโซนใหม่ที่ราคาเนี่ยสร้าง อ่ะ นี่โซนนี้ นะคะ ที่ราคาเนี่ยเพิ่งสร้างนะคะปึ๊บ drop base drop ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็มีแนวต้านตรงนี้ด้วย ราคาเนี่ยมันจะอยู่แถวแถวหนึ่งแปดสองเจ็ดถึงหนึ่งแปดสามหนึ่งอืม ประมาณเนี้ย หนึ่งแปดสองเจ็ด หนึ่งแปดสามศูนย์ หนึ่งแปดสามหนึ่ง แถวแถวนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวขึ้นมานะ เราจะหาจังหวะในการเทรด sell ลงไป โอเคไหมคะ ง่ายไหม easy เนาะ แค่นั้นเลยนะคะ รอให้มันเด้งแล้วก็หาจังหวะ sell แค่นั้นนะคะ ยังเทรด sell เป็นหลักอยู่นะคะสำหรับวันนี้เนาะ ส่วนแผน buy ค่ะ แผนเดิมกับเมื่อวานเลย ตอนนี้มันจุ่มอยู่ใน demand นะคะ แต่เราต้องรอให้มันสร้าง pattern กลับตัวก่อนนะคะ อย่างเช่น pattern นี้เป็นต้น คิว เอ็ม buy โอเคไหมคะ ใครยังไม่รู้จัก คิว เอ็ม เนี่ยต้องไปย้อนดูคลิปที่ฟิล์มสอนไว้นะคะ มี สอง อี พี นะคะ ที่สอนเกี่ยวกับ คิว เอ็ม นะคะ ใน playlist คลังความรู้ใน YouTube นี่แหละนะคะ ลองไปดูนะคะ เนี่ยให้มันสร้าง pattern แบบนี้ก่อนนะคะ ถึงจะ buy นะคะ ถึงจะมีความปลอดภัยมากขึ้นในการ buy โอเคไหมคะ แต่ระหว่างเนี้ยถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราจะเก็บเด้งสั้นๆน่ะ ก็ลองหาจุดที่มัน ได้เปรียบอะจุดไหนที่มันไม่ได้เปรียบอย่าเข้านะ เข้าเฉพาะจุดที่ได้เปรียบ แล้วก็เก็บกำไรสั้นๆก่อนนะคะ หรืออาจจะลดความเสี่ยงในการเทรด buy โอเคไหมคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ จริงๆแผนง่ายมากเลยค่ะ รอมันเด้งหา supply หาแนวต้านแล้วก็ sell ลงไป แค่นั้นนะคะสำหรับแผนทองคำในวันนี้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้ฟังฟิล์มนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานเนาะที่พูดถึงเรื่องของหุ้นต่างประเทศนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยที่พูดถึงเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ แล้วสนใจที่จะเปิดบัญชีกับ XTB นะคะ สามารถที่จะทักแอดมินไปได้เลยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์คำว่าสนใจใต้คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะติดต่อไปนะคะ ในการให้ข้อมูลในการเปิดบัญชีนะคะ หรือจริงๆแล้วอ่ะทุกคนเปิดบัญชีได้ด้วยตัวเองเลยนะ มันไม่ได้ยากเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ต้องการเปิดบัญชีกับ XTB นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการลงทุนนะคะ แล้วก็เงินเนี่ยเพิ่มพูนงอกเงยทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ